บุตรของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังค่ะ ดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีๆนะคะ คุณต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและการกระทำที่จะไปกระทบกระทั่งกับคนที่คุณเกี่ยวข้องไว้สักนิดนะคะ เพราะอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ค่ะ ภาพรวมในชีวิตของคุณสมบูรณ์ครบ แต่คุณจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณใจเย็นๆ และปล่อยวางลงบ้าง เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของจิตใจนะคะ คำทำนายเหตุการณ์เด่นๆในแต่ละปี อายุ 40 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2563 ถึง 20 ตุลาคม 2564 ญาติพี่น้องของคุณจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ และช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มกำลังเลยค่ะ อายุ 41 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2564 ถึง 20 ตุลาคม 2565 บุตรของคุณจะได้รับความสำเร็จ และเกื้อหนุนให้คุณโชคดี และลูกน้องของคุณ และคนที่คุณเกี่ยวข้อง ที่มีอายุน้อยกว่าคุณ จะช่วยเหลือให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ อายุ 42 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2565 ถึง 20 ตุลาคม 2566 ช่วงปีนี้คุณจะต้องใจเย็นๆ ทั้งการกระทำและคำพูด คุณจะต้องใช้สติในทุกๆเวลา เพราะคุณอาจมีปัญหากับคนอื่นได้ง่ายๆ คุณอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณอย่างมากๆได้ค่ะ อายุ 43 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2566 ถึง 20 ตุลาคม 2567 คุณและคู่ครองของคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโตเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเลยนะคะ อายุ 44 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2567 ถึง 20 ตุลาคม 2568 คุณอาจมีเรื่องที่ต้องขัดใจกับคู่ครองของคุณ และอาจมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินไม่น้อยเลยค่ะ ค่อยๆคิดและค่อยๆคุยกันนะคะ อายุ 45 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2568 ถึง 20 ตุลาคม 2569 คุณจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณอย่างมากและหนักอยู่ค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณเครียดมากๆ ขอให้คุณใช้สติและความรอบคอบในการกระทำและคำพูดให้มากๆที่สุดค่ะ อายุ 46 ปี ตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2569 ถึง 20 ตุลาคม 2570 คุณจะมีงานเข้ามาอย่างมากมาย ซึ่งจะทำให้คุณต้องทำงานหนักมาก แต่คุณก็จะได้รับทรัพย์อย่างมากเช่นกันค่ะ อัญมณีที่เสริมดวง นิล สีมงคล ดำ ม่วงแก่ ทอง แสด น้ำตาล สีที่ไม่เป็นมงคลสำหรับคุณ สีขาวและสีเหลือง ตัวเลขมงคล 1 2 เลขที่ควรหลีกเลี่ยง 3 สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันที่ 20 ตุลาคม 2524 ไว้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านเจ้าของดวงจงเปี่ยมไปด้วยพลังกายและพลังใจที่อบอุ่นและเยือกเย็น เพื่อส่งต่อความรักไปยังญาติพี่น้อง และครอบครัวและคนรอบข้างนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ